สวัสดีครับผมนะครับ หลังจากสงกรานต์นะครับ วันนี้วันที่ 16 เดี๋ยวมารีวิวนะครับ เป็นโดรนนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ ZLL นะครับ ในรุ่นของ SG901 Pro นะครับ ตัวนี้เป็น smart drone นะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมรีโมทแบบ ดิจิตอลนะครับ แล้วก็มี จอ LCD นะครับ มาให้ในตัว ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ยังสามารถเชื่อมต่อ โทรศัพท์มือถือได้เหมือนเดิมนะครับ แต่เพิ่มความสะดวกง่ายยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือติดตั้งจอมาให้ นะครับ ที่ตัววิทยุเลย แล้วก็ ปุ่มฟังก์ชันในการ control การทำงานมีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ใช้กล้องแบบ 3 เซ็นเซอร์กล้องนะครับ แล้วก็ตัวนี้ มีเซ็นเซอร์อินฟราเรดในการกันชนด้วยนะครับผม โอเค มา เดี๋ยวเรามา แกะกล่องดูกัน ขอวางกับพื้นแล้วกันนะครับ นี้ในกล่อง นะครับ ก็เป็นกระเป๋า ชั้นในนะครับ แล้วก็จะมี คู่มือนะครับ อันนี้เป็นบาร์โค้ดสำหรับโหลดแอป ก็ตัวนี้จะเป็นพวก ใบพัดสำรองแล้วก็ สายชาร์จนะครับ สายชาร์จเป็น Type C แล้วนะฮะ ก็ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ อินฟราเรดนะครับ ป้องกันการชน แบตเตอรี่มีมาให้1ก้อนนะครับ ก็ซื้อเพิ่มได้ ตัวนี้เป็นรีโมทคอนโทรล นะครับ ก็จะมี ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอนะครับ ระบบ Headlight Mode เข็มทิศ ขึ้นลง auto นะครับ Return to Home ตัวนี้ปรับกล้องขึ้นลงนะครับ ตัวนี้ปรับ speed ช้าเร็ว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่จับจอมือถือ นะครับ ก็เรา ดูจอ ที่ตัววิทยุก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี ช่องนะครับ เป็น Type C นะครับ ตัวนี้ก็จะต่อเข้า น่าจะ on ออกมอนิเตอร์ได้นะครับ แล้วก็ช่องนี้จะเป็นช่องชาร์จ แบตเตอรี่รีโมท แล้วก็ใส่ memory card ได้นะครับ ก็เวลาบันทึกนะครับ ไฟล์จะอยู่ใน memory card แล้วก็ถ้าเราเชื่อมต่อมือถือ มันก็จะไปอยู่ในมือถือนะครับ ประมาณนี้ ตัวลำก็ไม่ใหญ่นะครับ เล็ก ตรงนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ ล็อกความสูงนะครับ ก็จะลอย นิ่งๆกับที่ได้เลย นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องนะครับ ก็จะมีไฟ LED เดี๋ยวลองทดสอบการบินนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ กด สวิตช์ออน จะมีเสียงอะไรเนี่ยพอโดรนวางกับพื้นนะครับ จากนั้นเปิด รีโมทนะครับ ภาพมาละ มันจะสะท้อนแสงหน่อยนะ อันนี้มันจะออกเป็นเงามือถือหน่อย มองไม่เห็นนะครับ แต่ถือว่า ชัดแล้วก็ใช้งานได้นะครับ มาเดี๋ยวลอง ทดสอบการบินนะครับ ก็ take off ปุ่มนี้ start เดี๋ยว เมื่อกี้โดนต้นหญ้านะครับโอเค start ใหม่ แล้วก็ค่อยๆดันคันเร่งขึ้นไป เห็นไหมครับ ตัวนี้จะ นิ่ง นะครับ ระยะเวลาบินนะครับ ก็ได้ 20 นาทีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ นิ่งเลยนะ นี่นะครับ ปรับมุมกล้องได้ แสงอาทิตย์ส่องตา เอาขึ้นสูงก็ปวดตา กล้องก็ไม่ได้แกะฟิล์มหน้ากล้องออกมันก็เลยแบบ มองไม่เห็นนะ ไม่เห็น นะครับ นี่คือระบบล็อกความสูงนะครับก็จะลอยนิ่งๆแบบนี้นะครับ ไม่ไปไหน กดลงก็ขึ้นที่เดิม แกว่งไปก็อยู่ที่เดิม นะครับ ประมาณนี้ ก็จะไหลๆหน่อย ถ้าใครเข้าใกล้มันก็จะเขยื้อนตามเนี่ยถ้ามีอะไรไปตัดใต้ท้องมันนะ ก็ ถือว่าบินดีนิ่ง control ง่าย แบตอึดนะครับ ถึงแม้จะมีมาก้อนเดียว เดี๋ยวผมขอเอาโดรนลงจอดนะครับผม ก็มาดูครับ ลงก็ลงง่ายๆ นิ่มๆ โอเค ตัวนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ ราคาแล้วก็เบอร์โทรนะครับ ผมจะลงไว้ที่ คลิปเลยนะครับ เป็นรายละเอียดนะครับ กดเข้าไปดู นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ยังไงก็โทรสอบถาม นะครับ ติดต่อสั่งซื้อได้นะครับผม โอเคครับ